ขับรถตามชาวบ้านนะครับ ไปดูเรือนะครับ ไปดูเรือ ไปเกาะหนูเกาะแมวนะครับตอนนี้ชาวบ้าน พาไป ดูเรือที่จะใช้ รับ นักท่องเที่ยว ทัวร์ทางไทยไปเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวนะครับ ก็ ต้องไปดูเรือก่อนนะครับ นี่ผมขับตาม ชาวบ้านนะครับ ลงชุมชนลงพื้นที่นะครับ ไป ดูเรือ ให้เห็นเลยนะครับ เรือลำสวยของชาวบ้านนะครับ ครับ บังบังจืบเรือนี่
บังล้อบังล้อ
บังเลยนะ
บังล้อ
บังเลาะนะครับท่านผู้ชมครับ มาที่เรือบังเลาะนะครับ
ล้อเรือจันเจ้า
เรือจันเจ้าข้างหน้าเราคือเกาะ นะครับ นี่ด้านหน้าเรานะครับ นี่เรือบังนะครับ จอดที่นี่ นี่หนังได้กี่คนอ่ะบัง
ดังได้ สามสิบคน
อ๋อสามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบคนกี่บ้าคนนั่งได้เลย
อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่านี่เรือนะครับอ่าเรือบังนะครับอ่าเรือลำนี้แหละนะครับ อ่าไป เกาะหนู เกาะแมวนะครับ นี่นะครับ เรือบัง ลำใหม่อยู่เลยนะครับ ยังใหม่อยู่เลยครับ เอ่อเรือนี่บังนี่นี่ทำบังทำมานานยัง
บังทำมาสิบห้าปีแล้ว
ทำเรือท่องเที่ยวนี่
ไม่ทำเรื่องท่องเที่ยวก่อนโควิด
อ่า
เพราะว่าโควิด ปิดถึงผู้ว่าสั่งปิดเกาะ
ครับ
ปิดเกาะอยู่กับปึงนี่ก็เปิดแล้วเปิดอยู่ก็จะวิ่งอยู่ใช่ไหมนี่ก็เปิดแล้ว
อืม
ถึงบังเพิ่งเขียนลายได้สองปีหรอกลายบังทำไหม
อ๋อ อ๋อที่เขียนลายนี้นะ
ครับสองปีอ่ะ
อ๋อสองปีเรืออ่าอย่างไม่อ่ากิจกรรมเวลาไปเที่ยวเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ากิจกรรมบางยินละนี่เอากิจกรรมเวลาบางพาไปเที่ยวนี่มีอะไรบ้าง
กิจกรรมเวลาไปเที่ยวไปไป ดำน้ำที่เกาะแมว ดูปะการัง
อืม อืม
จึงเวียนเกาะแมว
อืม
เวียนเกาะแมวถ้าว่าลูกตัวขึ้นเกาะแมวกับบังพาเรือข้าวไปไอ้เกาะ
อืม
แต่ว่ามันข้าวลำบากสักนิดนะ
ครับ
ครับแต่ว่าก็ไปเกาะหนู
อืม
ขึ้นเขาถ้าว่าลูกตัวขึ้นเขาหลอดขึ้นเขา
อืม
ซึ่งมีเรือพายับบริการให้ไปให้ข้าวทำ
ครับ ครับ
เล่นน้ำที่เกาะหนูก็ได้ได้
น้ำตื้นลึกขนาดไหนอยู่ที่เล่นน้ำอ่ะ
ฮัด ที่ฮัดทรายมันมีแต่ก่อนนู้น
อ๋อเล่นน้ำน้ำไม่ลึกนะ
น้ำตื้นน้ำตื้นฮัดทรายมันมี
อ่าน้ำตื้นนะครับเล่นน้ำได้สบายอ่าถ้าเข้าป้ายเรือเข้าทำสวยๆก็ได้
ครับ ได้
อ่านะครับ อ่าบังเนี่ย คนตอบรับไปเที่ยวดีมากไหมเป็นพื้นมั้ง
ครับไปไปดีมาก
อืม
แต่ว่าเนี่ยเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้คนโลนี่หน่อยสักนิด
อ๋ออย่างน้อย
ใช่
อ่าการประชาสัมพันธ์อย่างน้อยแต่ว่าเรือเนี่ยอ่าเรือเนี่ยสวยงามเรือเนี่ยนะครับปลอดภัยอ่าเรือเนี่ยไกลอย่างไม่นะครับแล้วก็ไปได้บ่ายๆนี่มองข้างหน้าก็เห็นอยู่นี่ครับนี่เกาะ
อ่าประมาณประมาณเพิ่งยี่สิบนาทีถึงก็
อ่ายี่สิบนาทีนะครับกระตึ้งเกาะพี่น้องครับอ่านี่เรามาจอดอยู่นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็น
<laughs> นี่ ตาเรือตาเรือปตทสพ
อ่าตาเรือปตทสพนะครับนี่เรือปตทสพ
ดูอ่าอ่าในของในของในของน้ำมัน
โนด้านหน้าตาเรือน้ำลึก
อ่าในตาตาเรืออ่า
นะตาเรือน้ำลึกนะครับนี่เรือบางจอดตรงนี้อ่าเวลานักท่องเที่ยวจะขึ้นเรืออ่านักท่องเที่ยวขึ้นตรงไหนบ้าง
ถ้าว่าอยู่ตาควังสิงหาอันบางไงขึ้นเด่นบ้านเนี่ยที่บ้านผมแต่กับถ้าว่าอยู่ตามนาลาตามยาลาตามบ้านใหญ่นู่น
ทีนี้เลย
ไปขึ้นที่กรมหลวงชุมพร
ขึ้นที่กรมเรื่องชุมพรเนี่ยถีขึ้น
เดี๋ยวพญานาคขึ้น
ถีสะดวกไหมถีขึ้นนี่
สะดวก บาย
บายเลยใช่ไหม
บายมาตรงนี้มากับ
อ๋อเสียบขึ้นตรงนู้นเลยอ่านะครับเพราะฉะนั้นฐานผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ทัวร์นะครับทางไทย ท่องเที่ยวชุมชนนะครับผมวิชาญช่วยชูใจในวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวผมพาคนมาเที่ยวกับบัง
ครับ
ห้าสิบคน
ครับ
ห้าเรือไหวผมสองลำ
อ่าครับ
ไปลำยี่ห้าคนพ่อ
ครับ
นะบังดูแลบริการให้ดีนะ
ครับ ครับครับบริการเรียบร้อยมีมีน้ำให้กินฟรี
เออ เออนะครับหมายความว่าวันนั้นเนี่ยทัวร์นี้เป็นทัวร์พิเศษเป็นเราทำให้เขาเรียกว่าเพื่อประชาสัมพันธ์สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสงขลา
ครับ ครับ
วันนั้นกายักเทมไปเลย
จะตาย <laughs> เอาได้
เทมไปเลยวันนั้นกายักเนี่ยไอเป็นกองเทมไปเลยนะ ไอเกาได้เล่นสนุกสนานกันบ้างนะ
ได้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 
เออเดี๋ยวผมช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ช่วยโฆษณา
รู้จักผมไหมอ่ะ
จ้าก็ติดตามอยู่
อ๋อติดติดตามอยู่กันนะเอา
<laughs> ครับอยู่เรื่อยก้าวอยู่
เอาแหล่ก้าวอยู่นะครับอ่าสมัยก่อนก็รายการปีราบกับก้าว
ครับครับครับ ครับ
อ่าวิชาญช่วยอยู่ใจก็จัดมานานจังหู้แล้วต้องการนี้นะ
ได้ ครับ
ข้ารู้จักดีนะ
รู้จักรู้จักครับ
อ่าเพราะนั้นเมื่อผมทำเองบังก็ช่วยด้วยนะ
เออ ได้ได้ได้ครับครับ
โอเคครับขอบคุณหมาครับบัง
ครับครับครับ